สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมวันนี้มากัน 5 คนนะ บางคนเนี่ยไม่ได้มาครั้งแรกนะคะ ก็ขอบคุณมากมากันอีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้พิเศษมากเลยโปรโมทเพลงใหม่ แต่ว่าก่อนอื่น แนะนำตัวให้กับพวกเราเที่ยงบันเทิงสดได้ทราบหน่อยค่ะ
นะครับ
ครับผม 7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อื
สวัสดีครับ
ม
ผมเน็กครับ
แค่นี้ เชิญค่ะเชิญค่ะ
อีกรอบหนึง โทษครับ เน็กครับผม
สวัสดีครับอลันครับ
สวัสดีครับผมจินวุคครับ
สวัสดีครับ ผม AA ครับ
สวัสดีครับคริสครับ
เออ
Yeah.
โอ้ขออภัยนะคุณผู้ชมคือแค่นี้จะบอกว่า วันนี้ดีเหลือเกิน เป็นเพลงแนวไหนคะ
บอกไว้ว่าเป็นแนวเพลงอิเล็กทรอนิกส์ grunge rock แล้วก็ป๊อปครับผม
ค่ะ
มันก็จะมีหลาย
ค่ะ
element ของในแต่ละแนวเพลงมารวมกันเป็นเพลงนี้ครับ
โอ้แบบเป็นแนวแบบดุดันดุดัน
อืม
ใช่ใช่
อ่าดุดันดุดัน
จะมีความโตขึ้นมีความแบบ เซ็กซี่อะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ
อ่าแล้วสำหรับเพลง Liar เนี่ยคือการกลับมารวมตัวกันของทั้ง 12 คนเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่แยกไปทำโปรเจกต์พิเศษแล้วกลับมาครั้งนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ครับก็เรียกว่าเป็นการรวมตัวกันหลังจากที่เราแยกเป็น
ค่ะ
unit ใช่ไหมครับเป็น BUS 5กับ BUS 5กับ BUS 7 ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆตอนแรกเลยเพราะว่าก็เป็น
อ่า
เพลงแนวใหม่ของพวกเราด้วย แล้วก็เป็น comeback ของพวกเราด้วย แล้วก็ รู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะแบบ หลายๆคนก็น่าจะตื่นเต้นกับการ comeback นี้ของพวกเราครับ
ตื่นเต้นสิ เพราะว่ายอดวิวล่าสุดคุณผู้ชม1 ล้านแล้วนะเพลงนี้นะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
สุดยอดปรบมือหน่อยเร็ว โอ้โห แนวเพลงที่มาแบบใหม่นี่คือเหล่ามัมหมี่เขาบอกเลยนะ บอกว่าดีใจมากที่เห็นแบบน้องๆวง BUS เติบโต แล้วบางคนบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่แบบเรียกว่าติดตาม
อ่า
แล้วก็รักแล้วก็เชียร์มานะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่แบบสมัยที่แบบเดบิวต์ออกมา แต่ว่าคราวนี้เรียกว่าออกมาใหม่ลุคใหม่ อยากจะขอบคุณหรือพูดถึงแฟนเพลงยังไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกขอบคุณมากที่แบบมัมหมีทุกคนแบบคอยเห็นการเติบโตของพวกเรามาตลอดแล้วก็ ขอบคุณที่ทุกคนรับได้ในการเติบโตของพวกเราและหลังจากนี้พวกเราก็จะเติบโตไปอีกต่อไปนะฮะขอบคุณครับ
อ่า
โอ้ย รับได้รับได้
นี่แล้ว
รับได้
ค่ะ โอ้โหแล้วบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเขา MV เขาค่อนข้างดุดันเลยนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยให้คะแนนความดุดันของตัวเองหน่อยใน MV ค่ะเต็ม 10ให้เท่าไหร่กัน
โอ้
โอ้อ่ะอย่าพูดเรื่องผมก่อนแล้วกัน
อ่า
ถ้าเกิดเป็นผมณตอนถ่าย MV ผมให้ตัวเอง10เต็ม10เลยครับผม
อ๋อ
นี
ใช่เพราะว่า
่
ยังไงคะ
จำได้ว่าใส่สุดมากตอน MV ก็คือเต้นก็คือเต้นยับสีหน้าก็คือแบบเอาสุดเลยครับผมคือตอนนั้นคือมีอะไรคือแบบ
อืม อ่า
เอาหมดเลยทุ่มหมดเลย
อ่า
พี่รันนะ
ใส่เต็มใส่เต็ม
เหมือนกันครับ คือเราตั้งแต่ ถ่ายคิว night ก็ตั้งแต่แบบ6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าแล้วประมาณนี้ก็ใส่สุดเหมือนกันครับenergy
ค่ะ อืม
ทุกอย่างก็คือแบบตอนตีสี่ตีห้า6โมงเนี้ยพวกเราก็ยังแบบว่าเต็มที่กันอยู่
อืม
ใช่ครับผมก็ ให้เต็ม10เหมือนกันครับ ทุกครั้งที่ถ่าย MV หรือว่าขึ้นเวทีอะไรอย่างงี้ผมใส่สุดให้แบบเป็น10ตลอดครับ ก็ไม่เหมือนตอนนี้ครับเอ้ย
นี่ เอาต่อเรา
ครับผมก็ให้11เต็ม10เลยก็ได้ครับ
ดูดันเกินเหรอคะ
ครับผม
ต้องชนะต้องชนะอ๋อใช่แล้วเหรอโอเคครับโอ้ งั้นจะ11มาก็11ก็ได้ครับ รู้สึกว่า 12 ก็ได้ครับ 12เพราะว่า BUS 12 ครับ
ดี
แต่ต้องบอกว่าทุกคนก็รู้สึกว่าทุกคนเต็มที่ กับผลงานใหม่ๆ มากๆก็พวกจริงๆพวกเราก็มีผลงาน
ค่ะ
ให้ติดตามอีกมากครับแล้วก็รู้สึกว่าพวกเรา พยายามทำให้ทุกอย่างให้เต็มที่เพื่อที่จะให้แบบ เหมือน
ผลงานมันออกมาดีที่สุด
เออแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับที่ทุกคนที่เราได้รับความรักมาใช่
คือตั้งใจเต็มที่ทุก ๆ อย่างอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเวลาตอนนี้on TV เนี่ยใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวทิ้งท้ายให้น้องๆเนี่ยฝากเพลงนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันต่อนะคะ ทางออนไลน์อ่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเพลง Liar ด้วยนะครับ สามารถฟังเพลงนี้ได้ทุก streaming platform นะครับ แล้วก็ขอฝากดู MV ของพวกเราด้วยครับ ที่ช่อง YouTube TadaLabels ครับผม
ติดตามกันได้นะคะเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง ๆ ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อ CH7HD Entertainment เลยคุณผู้ชมไม่รอช้าอยู่กับน้อง ๆ วง BUS วันนี้มากัน 5 คนนะคะ เมื่อกี้เราพูดคุยถึงแบบเพลงนี้มาแบบสไตล์ดุดันแล้ว แต่ขณะเดียวกันนอกจากบุคลิกที่ดุดันท่าเต้น MV ต่าง ๆ การแต่งตัวเอยอะไรเอ่ยมีมัมหมี่บางคนแบบทวงคืนร่างแบบ BUS น้อย อยากจะรู้จากปากน้อง ๆ ว่า เราติดใจลุคนี้ไปแล้วหรือเปล่า จะไปต่อกับลุคนี้จะแรงขึ้นหรือจะผ่อนจะเบาบ้างไหม
คือผมว่าในชีวิตจริงอ่ะ พวกเราก็ยังเป็น ตัวเล็กของมัมหมี่อยู่
อ่า
แต่ว่า พอ เราได้เดบิวต์มาเกือบจะครบปีแล้วเราก็ต้องแบบมีการเปลี่ยนแปลงให้ทุกคนได้เห็น
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
ถามว่าในอนาคตแบบว่าจะเป็นลุคนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมเราก็ต้องบอกว่ามันก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนไปเพื่อให้มันเกิดรสชาติที่หลากหลายละกันครับผม
แล้วก็ส่วนใครที่ยังทวงคืนร่างมัมหมี่อยู่ไม่ต้องห่วงครับเพราะเราก็ยังเป็นลูกเล็กลูกเล็ก ของมัมหมี่ทุกๆคนอยู่ในทุกๆวันนะฮะ
โอ้ยออนเก่งอะไรเก่งมัมหมี่ดูนี่คือละลายไปแล้ว แล้วเรายังไงอะลุคนี้คือถามน้องๆชอบไหมติดใจไหมเออลุคนี้เป็นยังไงสำหรับเรา
ครับก็รู้สึกว่าพวกเราก็ชอบนะ
ติดใจมาก
คือจริง ๆ เหมือน มี perf หนึ่งที่เราเคยทำแบบที่คล้าย ๆกัน
อืม
ก็เป็น perf ใน stage 789ครับก็ดื่มๆเนาะก็หลาย ๆ คนใน BUS ก็น่าจะเคย perform
ชอบ
เออแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ นั่นแหละครับก็รู้สึกว่าเหมือนอันนี้ก็อาจจะอยู่ใน stage ที่เราก็กำลังโตขึ้นเรื่อยๆ ในบั้ม
ครับผม
ใช่ก็รู้สึกว่าพวกเราหลาย ๆ คนก็ชอบชอบ
ใช่ครับ
กระแสตอบรับก็ดีด้วยนะ แล้วใน MV น้องมินชิเหมือนกับเป็น feel ว่าแบบจะต้องมีการตามหาคนโกหก
อ๋อ
เออ
ยังไงคะ
ยังไงยังไงเออ
ยังไงเล่าหน่อย
ครับผมก็จริงๆแล้วพวกเรา BUS อะทั้ง 12 คนเป็นคนโกหกทุกคนเลย
อืม
แต่ว่าอยู่ที่ว่าคนที่ผู้คุมอาจจะจับพวกเราได้หรือเปล่า
คือในเรื่องมันจะเหมือนกับว่าพวกเรา 12 คนอ่ะโดนจับมา
ใช่
โดนจับมาแบบใส่กุญแจมือเลยครับ แล้วก็แบบเหมือนกับว่า
ค่ะ
feel ให้โดนสอบสวนอะไรอย่างนี้แล้วในเรื่องเราก็จะเหมือนกับว่าเราจะหนีออกมาได้
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วในตอนของ
ค่ะ
MV อ่ะ เราไม่ได้หนีออกไปไหน เราก็ยังอยู่ในห้องสืบสวนเหมือนเดิม
ใช่
แล้วมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นการทิ้งปมไว้ว่าแบบ
อ๋อ
เออ แล้วสรุปแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอ่ะมันคืออะไร แล้วใครเป็นคนโกหกตัวจริง
ครับผม
อ๋
เพราะใน
ใช่
อ
MV มันเหมือนเรามีการแบบว่าวิ่งหนีมีการแบบขโมยกุญแจมาจากผู้คุม
ใช่
ใช
เพื่อแบบมาไขปลดพวกเราออกจากกุญแจมือแล้วก็มีการแบบว่าเหมือนแบบหนีหายไปทำให้เขาต้องวิ่งตามแต่สุดท้ายแล้ว
่
เราก็นั่งอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหน
ใช่
โอ้
เห็น MV อย่างเงี้ยไม่ถามถึงท่าเต้นไม่ได้เลย
อืม
คนที่ออกแบบท่าเต้นให้นี่คือจากญี่ปุ่นเลยเหรอคะ
ใช่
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 เป็น
ครับผม
ครับ
คนที่ออกแบบท่าเต้นในเพลงแค่น้องชาย
ใช่ครับผมเราเคยทำงานกับพี่ฮิโยริแล้วครั้ง
ใช่ครับผม
ค่ะ
หนึ่งในเพลงแค่น้องชายครับแล้วก็
อ่า
รู้สึกว่าชอบ choreograph ของเขา
อืม
ก็เลย ทำงานกับเขาต่อในเพลง Liar ครับแล้วก็ได้มีการ collab กับOn Air Academy ด้วยที่ไทยแล้วก็ On Air Academy ก็เป็น Dancing Coach ให้กับพวกเรา BUS แล้วก็
ว้าว
ท่าก็ออกมาเป็นประมาณที่ทุกคนได้เห็นใน MV
ค่ะ
อืม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะพี่ขอดูแต่ละคนใส่แจ็คเก็ตมาเปล่า
<laughs>
ใส่กันได้อยู่นี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครดู MV เพลงนี้ต่างบอกว่ามีท่าพีคมากนั่นคือท่าถอดแจ็ค
ค่ะ
อ่
เก็ต
ครับผม
แล้วมาถึงขนาดนี้จะไม่โชว์ให้ดูกันหน่อยเลยเหรอ
า อ่า
ยังไงอ่ะ
อ่ะผมขอบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าคือในเพลงอ่ะมันเป็นท่าถอดแจ็คเก็ตใช่ไหมครับแต่ว่า
อ่ะ อืม มันจะเป็นอย่างนี้
ใช่เป็นอย่างนี้
แต่ว่าในด้วย costume ของเราใน MV ครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะถอดได้
ใช่
เราก็เลยเลือกที่จะแบบถ้างั้นก็เป็นท่าแบบมืออย่างนี้ไปเลยแล้วกัน แต่ว่าตอนออกแบบมาตอนแรกคือเราออกแบบมาเพื่อตั้งใจให้แบบ
ใช่
ที่แบบถอดได้
ทุกคนมีเสื้อแล้วก็เปิด
มี ใช่
ได้อย่างนี้ใช่อ่ะสมมติอ่ะให้พี่รันทำให้ดูแล้วกัน ผมทำไม่ได้เพราะเสื้อผมบางวันนี้
อ่า
แหมพี่ไม่ถือนะพี่ไม่ถือ
เราเสื้อเรา ก็บางอยู่นะ
พี่ไม่ถือเลยพี่ไม่ถือเลย เชิญค่ะเชิญเชิญ
อ่ะลองดูว่าเป็นประมาณเบาๆก็ได้เบา
อ๋อติดไมค์ติดไมค์เดี๋ยวขยับขยับ
ผมติดไมค์อยู่อ่ะมันจะดีเหรอ
อ่ะถอดข้างเดียวก็ได้
อ่า
ข้างที่ไม่ติดก็ได้
โอเคครับโอเค
ๆเบาๆปึ๊บ เออเออเออ
เอ้
เอ้ยเอ้ย
ยเอ้ยเอ้ย
ว่าอ่ะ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 
เอ้ ย
ว่าอ่ะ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 
เอ้ ย
ไม่หยุด
อ่ะประมาณนี้
ถอดไม่หยุด
ได้
แล้วนี่คุณผู้ชมกวางกี่กับเบสอยู่ตรงนี้อาใหญ่เดี๋ยวไปรอดู IG ของสองคนนี้ได้แหมเป็นไงไม่ธรรมดาเลยมินชิ
โอ้โห
มาถึงปุ๊บนี่วันแรกหนูเป็น MC Special ได้เห็นท่าถอดแจ็คเก็ต
แต่ดูเทปนี้พี่ปุ้มดูถูกใจมากเลยนะคะ
ก็นิดนึงก็ energy นิดนึงนะคะ
เออ ค่ะโอ้ยแล้วอยากจะถามหน่อยว่าอย่างเพลงเนี้ยค่ะจะมี challenge ให้แฟนๆได้เต้นตามไหมเพราะบอกเลยว่าเพลงนี้เนี่ยมันเต้นไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
<laughs>
อืม
ไหนลองแบบสอนสักแบบสัก step ได้ไหมคะ
อ่าได้ครับ
ได้ครับผม
อ่า
ไหนๆก็
นี่เรา มีเพลงด้วยนะทีมงานมีเพลงให้ด้วยใช่ไหมคะ
เฮ้ยเพลงด้วย
วิ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราปล่อยเพลงลงมานะคะ
อ่า
ได้ฮะ
อ่ะพร้อมนะ พร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 ไปนะคนที่ออกแบบท่าเต้นชื่ออะไรนะคะ
ฮิโยริกับ On Air Academy ครับ
ฮิโรยิ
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 โยริฮิโยริ
โยริครับ
ใช่ไหมอาริกาโต ออกแบบท่าดีมากอาริกาโตโอ้โห ดีจริง ๆ เลยแหมเพลงก็ดีดุดัน ไหนจะท่าเต้นไหนจะลุคใหม่นะแล้วตอนนี้คุณผู้ชมคะ ต้องบอกนะว่ายอดวิวทะลุล้านวิวแล้วนะ ต้องรีบไปดูให้กำลังใจน้องๆกันหน่อยนะคะ เอ้าทิ้งท้ายอีกสักหน่อย ฝากผลงานของพวกเราให้กับมัมหมี่แล้วก็แฟนๆหน่อยค่ะ ทุกคนเลยทุกคนเลยอะมาเริ่มจากข้างๆพี่ปุ้มก่อนเลยเราเลย
ฝากผลงาน
ครับเราครับ
ก็ฝาก Liar ด้วยนะครับ ก็เป็นเพลง comeback ของพวกเราก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็
ครับผม ก็สามารถดูหรือว่ารับชมเพลง Liar ได้ที่ YouTube TadaLabels นะครับ แล้วก็สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับ
ยังไงก็
คอนเสิร์ตแล้วกัน
Thailand Tour
Thailand Tour ยังไงก็ฝาก Thailand Tour พวกเรานะครับ Knock Knock Fan Con นะฮะ
Knock Knock BUS First Thailand
อ๋อ Knock Knock BUS First Thailand Fan Con
ครับผมก็จริงๆ บัตรก็โซเอาไปแล้ว แต่ว่าขอบคุณ BEUS ทุกคนมากๆนะครับ ที่แบบคอยให้กำลังใจ support เราเสมอ แล้วก็สำหรับใครที่ยังกดบัตรไม่ทันไม่เป็นไรนะ เรายังมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่กรุงเทพนี่แหละ ปีหน้าช่วงเดือนมีนาด้วยครับผมก็เราไปเจอกันที่นู่นก็ได้ครับไปเจอกัน
ครับผม ก็พูดฝากผลงานกันไปทุกอย่างแล้ว
ฝาก BUS ที่เหลือไงฝาก BUS
ฝาก BUS พวกเราตอนนี้มากัน 5 คนแต่ว่าพวกเรามีทั้งหมด 12 คนยังไงก็ฝากติดตาม BUS แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งวง BUS ค่ะ แล้วก็ปรบมือให้น้องมินชีด้วยวันนี้ มาเป็น MC Special นะคะอ้าวเที่ยงบันเทิงสดหมดเวลานะมินชีนะ
ค่ะ
วันหลังมาอีก
ได้
นะวันหลังมาอีกนะเอาวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ